โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับ คลินิกห้องน้ำจากช่างส้วมในตำนานนะฮะเข้าดำเนินงานนะครับ ตรวจเช็ครื้อถอนแก้ไขนะฮะปัญหาชักโครกนะฮะลูกค้าแจ้งว่ากดแล้ว นะฮะค่อยๆซึมหายนะฮะโอเค หลังจากที่เราดูหน้างานสิ่งที่เราเจอคืออะไร นี่เห็นท่อสีฟ้าไหมครับ นี่แหละ ขึ้นไปข้างบนฝ้านะฮะ ท่อสีฟ้าคือท่ออากาศที่เขาทำเพิ่มขึ้นมานะฮะเพราะว่าบางทีน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบอากาศที่มันไม่เพียงพอแล้วมันเป็นตัวดัน เป็นสุญญากาศดันทำให้กดฝัดไม่โครกนะก็เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการรื้อชักโครกมานะแล้วก็ตรวจเช็คดูว่าท่อตัวเนี้ยมันเกิดการอุดตันของสิ่งปฏิกูลไหมนะเป็นเกี่ยวกับระบบท่ออากาศไหมนะเบื้องต้นเดี๋ยวเราทำการเลือกมาแล้วก็ตรวจเช็คแก้ไขนะโอเค เดี๋ยวมาดูว่าเป็นแบบไหนยังไงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าก่อนรื้อเราจะลองกดฝัดดูนะฮะว่าระบบฝัดเป็นแบบไหนนะระบบนี้เป็น wash down นะฮะจากของกระลัดนะฮะ wash down ก็คือใช้แรงดันน้ำในการผลักนะครับ นี่เห็นไหมฮะมันจะผิดปกติตรงที่ว่า มันเอ่อก่อนแล้วค่อยหายแล้วค่อยโครกนะซึ่งระบบเนี้ยความเป็นจริง กดปุ๊บมันจะไม่เอ่อนะฮะกดปุ๊บมันจะดันฟรุบแล้วก็โครกทีเดียวนะครับโอเค เดี๋ยวมารื้อดูครับ โอเค หลังจากที่เรารื้อโถมาสิ่งที่เราเจอคือนี่นะฮะ มีสิ่งของไปคาไปอุดตันคอหานนี่คือหนึ่งในสาเหตุของการกดฝัดไม่ลงนะครับ นี่แหละสำคัญเลยเนี่ยอะไรเนี่ย น่าจะเป็นฝาอะไรสักอย่างนะนี่คือหนึ่งในสาเหตุนะครับที่กดไม่ลงนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะทำการงัดแกะมันออกมาแล้วก็ติดตั้งกลับจบแบบ 100% แน่นอนเคสนี้ขอบคุณครับ
ใส่ต้องช่วยกันยกมั้ง
ครับ สวัสดีครับ นี่คือสาเหตุของการกดฝัดชักโครกไม่ลงนะครับโอเค เบื้องต้นเราลองทำการกดฝัดดูเนี่ยมันจะ ค่อยๆซึมแล้วหายออกไปนะฮะหลังจากที่เรารื้อโถมาระยะท่อติดตั้งได้มาตรฐานที่ 30.5 พอดีนะฮะแต่สิ่งที่เราเจอที่เดือยเซรามิกชักโครกคือนี่นะครับ เห็นไหมครับ มีสิ่งเข้าไปคา ซึ่งคาจนแบบไม่มีโอกาสให้สิ่งปฏิกูลมันหลุดออกไปที่ท่อ4 นิ้วได้เลยนะนี่นะฮะ ชักโครกกดฝัดไม่ลง มันเกิดได้หลายสาเหตุนะฮะก็คือนี่คือหนึ่งในสาเหตุคือสิ่งของก็ไปอุดตันนะครับโอเค จบสวยงาม perfect นะครับนี่คือสิ่งที่มันร่วง ลงเข้าไปคาที่คอห่านนะฮะเป็นกระปุกน้ำหอมปรับอากาศนะครับ ร่วงเข้าไปแล้วก็หลุดเข้าไปในท่อไม่ได้มันเลยคาตรงเดือยเซรามิกชักโครกนะเป็นผลให้เวลา flush มันไม่ flow มัน ไม่ลงนะฮะมันจะซึมไปเฉพาะน้ำสิ่งปฏิกูลที่เป็นก้อนแข็งมันก็จะ คาอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะโอเค จบแน่นอนครับ สวยงาม perfect